ช่วงนี้อเมริกาผ่านยากมากเลยค่ะพี่แพตตี้
ใช่ค่ะ จริง ๆ แล้วต้องบอกว่ามันเป็นช่วงที่เปลี่ยนผ่านอะไรหลายอย่างมากเลยนะคะ ทางทางที่เรารู้กันอยู่นะว่าจะมีการเลือกตั้งประธานาธิบดี แต่เรื่องการเมืองเราจะพักไว้ก่อน เพราะเราก็รู้กันอยู่แล้วนะคะว่าถ้าใครขึ้นนโยบายในเรื่องของอพยพ หรือในเรื่องของการตรวจเข้มในการเข้าเมืองอเมริกาก็จะไปตามนโยบายของพรรคนั้นๆค่ะแต่ถ้าพูดถึงในประเทศไทยนะคะ ก็มีคนเอามาลงเพจกันมากมายเลยเนาะว่า สามสิบ คนผ่าน ห้า ไอ้ย่าทำไมมันยากเย็นแสนเข็ญขนาดนี้ เพราะว่าจริงๆแล้วนะคะ ช่วงนี้ต้องบอกว่าท่านกงสุลเนี่ยมีความเนียบมีความเข้มมากๆ เพราะว่าคนที่จะไปเที่ยวอเมริกาในช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ใกล้กับการเลือกตั้งด้วย และที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ ในช่วงเวลานี้นะคะ ในทางสหรัฐอเมริกาก็ต้องมีการคัดกรองอย่างเข้มงวดมากๆเลย ใครที่พาสปอร์ตเดินทางไม่สวย หน้าที่การงานยังไม่นิ่ง หรือรายได้ยังไม่ถึงเกณฑ์มาตรฐาน อันนี้อย่าเพิ่งรีบขอนะคะ และถ้าเกิดว่าใครนะคะ ใจสู้อยากที่จะไปขอต้องเตรียมความพร้อมมากๆ โดยเฉพาะในเรื่องของการตอบคำถามหลายๆคนนะพลาดนะคะ ในการตอบคำถามคือตอบไม่เคลียร์ตอบไม่ชัด และสีหน้าท่าทางยังดูมีพิรุธอยู่ หรือตอบคำถามบางอย่าง พูดเกินกว่าที่ ดี เอส หนึ่งหกศูนย์ ได้บรรจุเอาไว้ และที่สำคัญที่สุดเลยอเมริกานะคะ ยังใช้เซนส์ในการตัดสินอยู่ ถ้ารู้สึกว่าเอ๊ะดูแววตาสีหน้าท่าทางดูแล้ว มีความรู้สึกว่าจะไปกระโดดร่มทำงาน อันนี้ก็อาจจะต้องปฏิเสธไว้ก่อน แต่อย่าลืมนะคะ อเมริกาให้โอกาสทุกคนไม่ผ่านขอไม่ได้ แต่อย่าทู่ซีขอให้ดูที่คำถามตัดจบว่าเกิดอะไรขึ้นกับเรามาทบทวนแล้วก็พิจารณาดูเพื่อที่จะแก้ไขแก้ต่างในรอบต่อไป ส่วนใครนะคะที่วิ่งเข้ามาหา Brainiest Inter แล้วก็พี่แพตตี้นะ ส่วนที่เจอเลยนะคะ นั่นก็คือการที่เราไม่ได้เก็บข้อมูลเก่าเอาไว้ อันนี้จะทำให้พี่แพตตี้ช่วยเหลือยากเนื่องจากว่าอะไร เราต้องการดูว่าครั้งที่แล้วกรอกผิดพลาดอะไรไปบ้าง และการกรอกของเราก็อย่าลืมนะคะว่า character หรือเรื่องราวของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ถ้าเกิดสมมติว่าเราไปก๊อปปี้คนอื่นที่ไม่ใช่ตัวเรา เวลาที่เราไปตอบคำถาม มันก็ไม่ใช่ตัวเราอยู่ดี ดังนั้นแล้วนะคะสถิตินะคะในช่วงเวลานี้ก็คือเดินทางเที่ยวสวยหน้าที่การงานดี แล้วไปขอกันแบบเป็นกลุ่มเพื่อนเป็นครอบครัว แล้วทำให้เห็นภาพว่าอ๋อมาขอด้วยกันจริงๆ อันนี้มีโอกาสลุ้นมากกว่าค่ะ